สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ท่ามกลางกระแสดราม่าอย่างหนักเลยนะครับเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง FC บางคน FC ที่มีความคิดลบๆนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาสารพัดเลยนะครับว่ากล่าว กระแสกระแนะกระแหนน้องอุ๋งอิ๋งเต็มไปหมดนะครับหลายช่องได้นำมาเสนอข่าวต่างๆนะครับ บางคนก็กล่าวหาว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาแย่งซีนนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอาน้องอุ๋งอิ๋งมาทำไมนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอาน้องอุ๋งอิ๋งมาร้องเพลงทำไมวงสองทำไมไม่อยู่วงหนึ่งวงใครก็วงมันแล้วมาทำไมที่วงสองนะครับ คอมเมนต์สายแซะสายคิดลบๆกลุ่มนี้นะครับ เขาลืมมองนะครับ FC ทุกท่านเขาลืมมองโลกแห่งความเป็นจริงเนาะเขาหารู้ไหมว่าพ่อลูกนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคือลูกสาวของพ่อโจนะครับ ซึ่งเดินทางมาให้กำลังใจ วงสองเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ FC ทุกท่านที่คิดลบนะครับที่มีความคิดอคติกับน้องอุ๋งอิ๋ง คุณลองย้อนกลับไปดูต้นสายปลายเหตุตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย คุณลองดูสิ นะครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ในลำดับไหน ความมีชื่อเสียงอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับ ระหกระเหินกระท่อนกระแท่นนะครับ ซึ่งบอสโจพ่อโจเองก็ ยอมรับความจริงเลยนะครับว่าตนเองกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ระหกระเหินลำบากนะครับประคอง สู้นะประคองทำวงมานะครับ กัดฟันสู้นะครับ จนในที่สุดมาพบโชคนะครับพบเทพีแห่งโชคนะครับฟ้าประทานน้องอุ๋งอิ๋งเอามาให้พ่อโจนะครับเข้ามาสู่อ้อมกอด ของ ครอบครัวนามวงศานะครับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตั้งแต่กำเนิดน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเนี่ย พ่อโจก็ยังยอมรับยืดอกรับความจริงเลยนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เข้ามาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พ่อโจพูดทั้งน้ำตานะครับ ศิลปินท่านนี้ฟ้าประทานเทวดาส่งมาให้ผมนะครับให้มาช่วยผมเนี่ยนะครับ FC ทุกๆคณะเจ้าของวงเองนะครับหัวหน้าคณะนะครับซึ่งเป็นพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อบุญธรรม ยังให้การยอมรับในจุดนี้เลยนะครับ ถ้าหากน้องอุ๋งอิ๋งไม่ปังไม่พาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงปังจนงานล้นมือนะครับ FC ทุกๆท่าน จนงานล้นมือไม่มีที่รองรับนะครับมันล้นงานงานมันล้นนะครับ จนกำเนิดวงสองขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะมีวงสองนี่มีรถแห่นะครับ12 รับกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับจึงจำเป็นต้องสร้างวงสองขึ้นมานะครับนี่คือเหตุผล ทำไมพ่อโจพาน้องอุ๋งอิ๋งมาที่สาวน้อยลำเพลิน นะครับเพื่อมาเซอร์ไพรส์ FC พ่อพ่อแม่แม่ FC ต่างๆนะครับและก็มาให้ขวัญกำลังใจกับลูกทีมนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองนะครับซึ่งพ่อโจเป็นเจ้าของคณะนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็มา ในนามของลูกสาวและก็ศิลปินชูวงศิลปินที่กำลังฮอตกำลังดังในปัจจุบันนี้นะครับ FC ที่เข้าใจผิดที่อคติก็ เปิดตาเปิดใจมองโลกแห่งความเป็นจริงเนาะ แต่อย่างไรก็ช่างนะครับถ้าหากไม่มีกระแส ไม่มีดราม่าเลยเนาะมันก็ไม่เกิดประเด็นขึ้นมามันก็ไม่เป็นที่สนใจของบรรดาสื่อต่างๆนะครับ มันก็มีดาบสองคมเนาะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับถ้ามองแบบเป็นกลางๆเนาะมีดราม่าบ้างมันก็ดีนะครับทำให้ชื่อเสียงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ชื่อเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ติดกระแสติดในสื่อ ติดในข่าวสารต่างๆนะครับทำให้ องค์กรดังขึ้นปังขึ้นทำให้ศิลปินดังขึ้นดังขึ้นนะครับน้องอุ๋งอิ๋งไปที่ไหนก็มีบรรดา FC ต่างๆมีสื่อต่างๆคอยสอดส่อง มาทำข่าวนะครับนี่แหละคือความปังความเป็นศิลปิน ความโด่งดังของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งมีแสงนะครับน้องมีแสงไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีผู้คนเข้ามาหา ที่น้องมาให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เพราะน้องเป็นลูกสาวนะครับพ่อมาด้วยนะครับพ่อเป็นผู้พามา ท่านจะสังเกตได้เลยนะครับขณะที่น้องร้องเพลงใครเป็นผู้กางร่มให้น้องนะครับขณะที่ฝนตกนั่นคือพ่อของเขานะครับเจ้าของ องค์กรนะครับเจ้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ FC ทุกท่านเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับกระแสดราม่าบ้างมันสร้างสีสันเนาะ มีดราม่าบ้างเนาะมีแซะกันบ้าง เพื่อ เราก็มองเป็นกลางๆเนาะมันก็เพิ่มสีสันนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่คิดลบเกินไปก็ ทำใจให้สบายๆนะครับเปิดใจ ให้ยอมรับความเป็นจริงว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือที่หนึ่งนะครับ ท่ามกลางกระแสนะครับน้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับ ที่เชียงรายน้ำท่วมหนักนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็โพสต์นะครับน้องอุ๋งอิ๋งและก็ครอบครัวนี่มีเจตนาที่จะร่วมทำบุญนะครับ บริจาคเงินนะครับน้องจึงได้โพสต์ลงโซเชียลเนาะบอกว่าน้องจะบริจาคได้ที่ไหนนะครับก็มีบรรดา FC ต่างๆมี ช่อง YouTube หลายๆช่องเลยนะครับประโคมข่าวเนาะ เรื่องที่น้องมีน้ำใจนะครับเป็นศิลปินที่มีน้ำใจ นะครับน้องไม่เคยลืมตัวน้องมีมากน้องมีมากพอน้องก็แบ่งปันน้องก็ช่วยเหลือสังคมนะครับหลายๆครั้งหลายๆหนที่เราได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งทำเพื่อสังคมนะครับนำเงินบริจาค ศูนย์เด็กนะครับพิการเด็กตาบอดเด็กด้อยโอกาสหรือว่าวัดวารามนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันน้องโพสต์ ลงโซเชียลเนาะ จะบริจาคเงินให้กับผู้ที่เดือดร้อนทางภาคเหนือเนาะที่เชียงรายน้ำท่วมนะครับ โพสต์นี้ทำให้พ่อยุทธ ได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งครับลูกสาวแล้วก็พ่อยุทธได้ชื่นชมลูกสาวเป็นอย่างมากเลยนะครับว่านางนี่เป็นคนที่มีใจจิตใจนี่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับน้องมีมากน้องก็แบ่งปันนะครับน้องไม่เคยลืมเนื้อลืมตัวนะครับน้องอุ๋งอิ๋งซึ่งพ่อยุทธเองก็ชื่นชมอย่างมากๆเลยนะครับลูกสาวคนนี้พ่อยุทธรักลูกสาวคนนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็คิดถึง ลูกสาวคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับชื่นชมเป็นอย่างมากเลยที่น้องอุ๋งอิ๋งมีเจตนาที่จะ ทำบุญเนาะร่วมเงินบริจาคนะครับเราไปฟังเสียงพ่อยุทธกับแม่เต่งคุยกันเนาะถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับ
แต่ข่าวน้ำท่วมนั่นก็เห็นลูกสาวโพสต์ลงว่า
อืม
ยังก็อยากจะ
อยากจะช่วยครอบครัวหล่า
ช่วย
ครอบครัวหล่าอุ๋งอิ๋งอยากจะซอยผู้ประสบภัย
ครอบครัว บ่รู้จักว่าสิประสานทางใด
เออ สิซอยสิประสานทางใด
เห็นนางโพสต์ลง ก็อนุโมทนาบุญนำซอยๆกันไปอย่างของลูกสาวก็ถือว่า
ได้
เป็นศิลปินรุ่นเล็ก รุ่นน้อยที่มี
รุ่นน้อยที่มีใจเป็นกุศล
ใจเป็นใจบุญใจกุศล ชอบช่วยเหลือผู้คนขออนุโมทนาขอให้อีหล่า ดังๆ
ปังปัง
ปังๆนี่ ได้เท่าใดมากอ่ะให้ได้ขึ้นไปต้องให้คนหักคนหอมหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ฮะมันยิบติ้งเบียกัน
แล้วก็ ให้อีหลาดังๆ ปังๆไปทางหน้าให้พี่น้อง
แมน
FC หักหอมหลายๆหลายๆหลายเท่าใดก็หลายขึ้นไปกว่าเก่าเนาะ
สิล่ะคันได้มา กับแบ่งไปแบ่งสรรปันส่วนไป เนาะได้มาต้องฝากธนาคาร
ฝากธนา
ฝากบุญ
คาร
นี่สำคัญที่สุดคือฝากบุญเนี่ย
เพิ่นสิคอยหนุนคอยค้ำ
แมนฝากไว้บุญ
ซอยสู้เฮาไปเนาะไปเรื่อยๆ
ฝากไว้ในดินฝากไว้ในบุญกุศล ฝากไว้ถ้ารักษาเจ้าของจังซี่ เอาหลายๆส่วนแบ่งสรรปันส่วน ใส่เงินเป็นใส่เงิน ถูกต้องถูกที่ควรบ่มีจน มาศาสตร์นี้บ่มีจนบ่มี
แต่ว่าพ่อยุทธก็บ่ทันได้
ประยุทธ์บ่ทันได้ประสบผลสำเร็จทั้งนั้นแต่ว่าก็มีน้อยมีเล็กๆน้อยๆก็เฮ็ดไป
คอยเก็บคอยออมไปก็มีดอกเฒ่า
แม่ จัง